ที่เราเล่นกันแล้วมันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆผมรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่านานมากที่ไม่ได้ร้องเพลงกับ วงน้องๆและแต่ละคนก็ค่อนข้างเรียนหนักเหมือนกันเวลาที่จะซ้อมน้อยมากๆกับการที่มาเจอทุกคนครั้งนี้แต่ ทุกคนก็พยายามมากิมนี่บินมาบินมาจากหาดใหญ่ ตลอดเข้ามาซ้อมในกรุงเทพประมาณสามครั้ง ครับผม ส่วนทีนี่ก็ เขาเรียกสอบเลยนะ TOEFL ใช่ไหมที่มันสอบอ่ะเป็นช่วงสอบ TOEFL พอดีแล้วสอบภาษาอังกฤษเยอะ ก็เครียดๆก็ บอกพี่ผมก็เต็มที่นะก็บอกไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นวันนี้มาเลยพกโน้ตมาเป็นแผงเลยครับผม ครับส่วนโจ๊กครับผมไอ้นี่น่าจะติดเกม เรียนหนังสือเรียนหนังสือโจ๊กก็เรียนหนังสืออยู่นะครับผมมีแฟนไหมโจ๊กอ่ะ มีโถแฟนมาดูแฟนโจ๊กมาดูครับทุกคนผมฟ้องเลย ตัดไว้ก่อนวันนี้มาทำผมหน้าตาดีตัดตัดบนมาก่อนพัน เมื่อกี้พี่พูดถึงแล้วครับ พันนี่นะครับผม บินจากอเมริกานะครับเพื่อภารกิจนี้ เห็นอุปกรณ์ใช่ไหมฮะนี่ของเขาหมดเลยนะ ราคานี่หลายแสนนะครับผมแต่ว่าฝีมือมาสามบาทนะผม อุปกรณ์เยอะคนนี้ก็ทุกคนก็พยายามเต็มที่แล้วก็น้องมารวมกันเราก็เห็นความจริงจังตั้งใจนะครับผมแล้วก็บอกว่าทุกคนก็ค่อนข้างเกรงและซีเรียสบอกโหพี่ขายบัตรเลยเหรอขายบัตรแล้วมันจะต้องเล่นดีอะพี่วงอื่นไหมอ่ะผมไม่พร้อมหรอกบอกเฮ้ยไม่ต้องซีเรียสพี่เอามาวันนี้คืออยากให้เขามาเห็นแล้วก็อยากให้เป็นเราเล่นผิดเล่นถูกมันไม่เป็นไรหรอกนี่ออกตัวแทนน้องไปก่อน เผื่อเผื่อพี่ไปร้องผิดด้วย ผมเรียนไปก่อนตอนแรกนะ เพลงต่อไปเป็นหนึ่งเพลงที่พวกเราเคยเล่นอยู่แล้วนะแล้วก็ อยากมามอบให้ อ่า เอฟ ซี นะครับผมที่ที่มีเรื่องราวกับผม คล้ายๆเพลงนี้ อารมณ์แบบว่าอ่ะง้องอนอ่ะง้องอน บางทีอ่ะยืนอยู่ตรงนี้เราไม่รู้เราไปทำไม่ถูกใจใครบ้างเราก็ไม่รู้นะครับผมเราอาจจะทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหลายทีหลายครั้ง เราก็ไม่รู้ว่ามันหลายทีหลายครั้งแล้วนะตั้มนะ เนี่ย เราไม่รู้นะ บางคนอยู่ดีหายไปเลยเพิ่งมาวันนี้ก็มี ออเพิ่งมาวันนี้ก็มี ก็เลยคิดว่าต้องร้องเพลงนี้ง้อซะหน่อย โอกาสสุดท้ายครับผม ไม่ต้องสนใจว่าเพลงนี้ร้องยังไงเดี๋ยวผมร้องให้ฟังครับผม ใครที่รู้สึกว่าโดนใจกรี๊ดขึ้นมาได้ดังๆ เมื่อก่อนฉันมองย้อนไป เมื่อก่อนมีเธอชิดใกล้ ไม่เคยประคองความรักของเราไม่สนใจ จนเกิดอะไรมากมาย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้ที่ปล่อยอารมณ์ลุ่มหลงจนทำให้เสียใจแม้เธอ จะพยายามฉุดรั้ง แต่ฉันไม่ยอมไม่ฟังก็จะไป ไม่แค่ว่ารักของเธอสำคัญมากแค่ไหน ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย ก็ไม่ร้องอ้อนวอนฉันย้อนเวลาไม่ได้ ฉันเสียใจ ไม่เหลือโอกาสสุดท้าย ยิ่งได้เห็นทั้งเขาและเธอฉันมีความสุข สุดท้ายคือความเสียใจ ที่ฉันกลับมองเห็นค่าเมื่อเธอไป ความเจ็บยังตามเหมือนเงา คงไม่มีทางเหมือนเก่า ที่เคยทำลายความรักของเราให้เสียใจแม้เธอ จะพยายามฉุดรั้ง แต่ฉันไม่ยอมไม่ฟังจะไป ไม่แค่ว่ารักของเธอสำคัญมากแค่ไหน ฉันทิ้งโอกาสสุดท้าย ก็ไม่ร้องอ้อนวอนฉันย้อนเวลาไม่ได้ ฉันเสียใจ ไม่เหลือโอกาสสักครั้ง ยิ่งได้เห็นทั้งเขาและเธอฉันมีคว ความสุข สุดท้ายคือความเสียใจ ที่ฉันกลับมองเห็นค่าเธอวันนี้ ฉันร้ายแรงที่ฉันทำในวันนั้น อยากขอเพียงแค่โอกาสอีกสักครั้งยังรอเสมอ แต่ใจของเธอไม่กลับคืนมา ครับผม